สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะชวนทุกคนมาหารายได้กันแบบง่ายๆ สบายๆ อยู่บ้านคุณก็ทำได้ เดินไปข้างบ้าน พูดคุย ขายสินค้าได้ไหม ขายทำลายได้ไหม ขายทาง Facebook ได้ไหม ขายทางไหนก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณขายได้นะคะ ไม่ต้องลงทุนนะคะ เพียงปากเปิดตลาดเปิดนะคะ คุณเอาแคปหน้าจอหรือนะคะ ทักมาขอร่วมนะคะทำธุรกิจกับพี่นะคะ ไม่ต้องเสียอะไรทั้งนั้น มาร่วมกันแล้วเดี๋ยวพี่จะดึงคุณเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มเสร็จเขาสอนงานเสร็จ นะคะ ในนั้นมีรูป คุณสามารถเอารูปไปโพสต์ขายได้ หรือเอารูปไปขายกับเพื่อนได้ว่าเฮ้ยมีสินค้าตัวนี้ เช่น ยกตัวอย่างนะคะ มีนะคะ ยาไม่ให้ยา อาหารเสริมสำหรับบำรุงสายตา คุณอาจจะเปิดนะคะกล้องเปิดอะไรอะเปิดวิดีโอนะคะ ให้เขาดูได้ว่าตัวนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง มันดียังไงบ้างนะคะ ถ้าเกิดเขาสนใจนะคะ คุณก็บอกเขาว่าราคา 990 บาทนะคะ คุณก็เอาไป 15% โอเคไหม ง่ายๆสบายแบบสบายแบบนี้เลยนะคะ เพราะบางคนพี่เข้าใจ ตกงานด้วยแถมไม่มีกินอีก เฮ้ย จะต้องเอาเงินมาลงทุน มันไม่มีอะพี่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณนะคะ ทักมา เดี๋ยวพี่จะแปะ ID ไลน์ไว้ให้นะคะ ทักมาทางไลน์ว่าพี่หนูไม่มีตังค์จริงๆ ตอนนี้หนูโหโคตรของโคตรนะคะ เจอโควิดเข้าไปขายของก็ไม่ดีนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณทักมาเอา ID ไลน์แปะไว้ก็ได้ เดี๋ยวพี่ทักกลับไป แล้วจะดึงเข้ากลุ่มนะคะ มีเรียนแบบเรียนหลายห้องมาก แต่นะคะ พี่จะดึงคุณเข้ากลุ่มอนุบาลก่อนเนาะ ไปเรียนรู้ว่าแผนการตลาดของบริษัทนี้เป็นยังไง วิธีการพูดสินค้าทำยังไง สินค้าแต่ละตัวมีประโยชน์ยังไง อธิบายยังไง คุณจะได้อธิบายถูก ยกตัวอย่างสมมติว่านมแพะ คุณก็ต้องพูดได้ว่า เฮ้ย นมแพะมันเหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับตั้งแต่เด็กทุกเพศทุกวัยเลยว่างั้นเถอะ เพราะในนี้มีอะไร วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน B 2 วิตามิน D นะคะ ช่วยอะไรบ้าง ช่วยให้สร้างภูมิต้านทาน ช่วยให้เด็กแข็งแรง ทำให้ฟันแข็งแรง ทำให้กระดูกแข็งแรง ก็ว่าไปนะคะ เขามีสอนให้นะคะ เหมาะสำหรับใครบ้าง ก็เดี๋ยวเขาก็จะสอนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เขาเรียกว่า เป็นโรคสะเก็ดเงินก็สามารถกินได้ไหมกินได้ ทำให้ภูมิต้านทานเราดีขึ้น ดีไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นคุณก็จะห่างไกลโรคร้าย เห็นไหม นั่นหมายความว่าทุกสิ่งนะคะ สินค้าของในบริษัทเรามีเยอะมากนะคะ นี่กาแฟก็มีนะคะ กาแฟ อ่ะ นี่กาแฟวิตามินซีนะคะ มี น้ำสมุนไพร อันนี้เอามาบางตัวนะคะ ปุ๋ยก็มีนะคะ ปุ๋ยนะคะ ก็มี อันนี้เป็นนะคะ น้ำจักรพรรดิ แล้วก็มี SOD นะคะ SOD ก็เป็นนะคะ เป็นคอลลาเจน มีหลายตัวมากนะคะ เพราะฉะนั้นพี่เอาถึงมาไม่หมด เอานี้แค่เสิร์ฟเพราะฉะนั้นใครที่สนใจแล้วอยากจะนะคะ มาร่วมงานกับพี่ อยากจะหาเงินนะคะ กินไปวันๆหนึ่งหรือนะคะ อยากทำธุรกิจก็ทักมา เอาที่สบายใจเลยว่าตอนนี้เราเหมาะแล้วเรา สมควรจะอยู่ตำแหน่งไหนหรือเอาแค่เฮ้ยหาเงินก่อนหากินก่อนนะบริษัทเรานะคะนี่เห็นไหมมีท่านประธานคือเจ้าของบริษัท ทุกอย่างนะคะมีให้หมด คุณอยากเรียนยังไงก็ได้เอาที่คุณเบิกบานทำอะไรแล้วแต่ทำที่ใจรัก เอาที่ใจรักแล้วรู้สึกรักและสนุกกับงานคุณจะทำรอดนะคะถ้าเกิดฟังแล้วไม่ เขาเรียกคะไม่ถูกใจไม่ถูกจริตไม่ต้องทำค่ะนะคะใครที่คิดว่าถูกจริตแล้วก็ถูกทางหรือทางตันละทำไปเถอะก็ทำนะคะก็ทำเผื่อเราเจอทางรอดนะคะเราอาจจะไปถูกจริตกับโฟมล้างหน้าก็ขายระเบิดระเบ้อนะคะใครเป็นร้านเสริมสวยตอนนี้คนก็ไม่เข้าร้านอาจจะเฮ้ยเอาครีมไปนวดหน้าขัดหน้าได้เฮ้ยสร้างเม็ดเงินได้ นะคะลองดูลองดูลองดูโอเคเนาะไปแล้วค่ะหวังดีนะ